อ๋อของเต้าแก่ครับ
ผมแก่หรือสุกุศลเลย
อืมตรงนี้ก็เรียกราชบุรีหรือกาญจนบุรีตรงนี้
ราชบุรี
ราชบุรีโอ้ยตรงนี้
อ่าราชบุรีแล้วก็ บนนอกกวาง
อ๋อน้ำมันหนองกวางโอ้ยเนื้อที่กี่ไร่นี้ตรงนี้นี่
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่คนละเจ้าครับ
อ๋อนี่คนละเจ้าของเรา
ไปแค่นี้ไปนู่น พันกว่าไร่
โอ้พันกว่าไร่มากันสามคันเลยเหรอ
สามคันนี้ยังมาไม่หมด
อ๋อยังมาไม่หมดอืมอันนี้นิวแลนด์เนาะอ่ะโอเค นี่ครับนิวแลนด์กับผันสามครับทุกคน ฐานเหลือเล็กมาก โอ้หินค่อนข้างเยอะเลยครับ อือหือ แหมลากแบบสโลว์เครื่องเลยนะทุกคนเนาะ ตรงนู้นก็เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับทุกคน ก็ไถแบบ ไถแบบเบาๆเหมือนกันเนาะน่าจะหินเยอะครับ ส่วนฝั่งนู้น คูโบต้าครับน่าจะเป็นตัว ไม่มีกรองอากาศข้างหน้าน่าจะเป็นรุ่น เอ็ม หกสิบ นะครับ ฝั่งนู้นกำลังปลูกมันกำลังเดินระบบน้ำนะครับตรงนู้นก็มีอีกหนึ่งคันนะครับเป็นนิวแลนด์ตู้แอร์นะครับคันนู้นขับสบายหน่อย คันนี้น่าจะตัวร้อยแรงได้มั้งผมเห็น ดี ที หนึ่งสองห้าหรือเปล่ารู้สึกนะครับ ฝูงนกบินตามหลังแม่ช่างเป็นภาพที่สวยงามครับ การไถที่โล่งกว้าง กับบรรยากาศแสนชิวๆครับแต่เสียดายที่แดดร้อนไปหน่อยครับทุกคน น้องก็ขับแบบนิ่มนะครับ ไม่ได้รุนแรงกับรถเนาะ มาแบบเรื่อยๆนะครับ สไตล์ของ Ford ก็ประมาณนี้ ใช้รอบต่ำๆในการขับนะครับ แหมคนขับรถไถนี่เท่จริงๆ เท่สุดๆไปเลยครับ ผานสามน่าจะของไคเฮงลีหรือเปล่านะครับเป็นโครงผานสี่ อ่าไปนิ่มมากๆเลยครับ นิวแลนด์ ที เอส หนึ่งสองศูนย์ครับ ลากผันสามโครงผันสี่ ไปแบบนิ่มๆ ไม่มีล้อฟรีเลยครับ อือหือหินเยอะนะทุกคน ดูครับ หินเยอะมาก คันนู้นก็แบบสไตล์แบบ ไปเรื่อยๆครับ เนื้อที่เป็นพันไร่เลยนะตรงนี้นะ เนื้อที่พันไร่เลยเหรอ
พันไร่
อืม
จะเช่าเลย
ครับ แล้วเราได้ค่าจ้างยังไงในการขับ
ห้าร้อย
ต่อวัน อ๋อ วันละห้าร้อยอืม
วันละห้าร้อย
ก็ลงลงกี่โมง
แปดโมงเจ็ด
แปดโมงแล้วขึ้นอ่ะ
ห้าโมงเย็น
อ๋อห้าโมงเย็นอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แล้วเนาะ
ก็พอได้
ครับ
ดูว่าพออยู่ได้อยู่
เคยดูช่องพี่ปะแทรกเตอร์โอม
ฮะ อย่าง
ยังไม่เคยดูอ่ะเออเดี๋ยวเราได้ไปเปิดดูแน่
ครับ
<laughs> ใน YouTube หรือใน Facebook ช่องแทรกเตอร์โอม อืม นี่หลังจากไถบุกเบิกก็ต้องไถพรวนใช่ไหม
ส่วน
อ่า
แปลจะแปลอีกรอบนึงแปลตรงไปนี้
อ๋อ จะไถบุกเบิกอีกรอบนึง
ใช่
อืมอืม
แล้วก็แล้วแต่แล้วแต่พื้นที่ถ้าไม่ดีก็สามถ้าดีก็พันเจ็ดตีเลยนั่นนะแบบแบบพันตีพันเจ็ดอะไร
อืม อ๋อ แบบคันนู้นอ่ะอ่ะเห็นแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ครับ แต่หินก็เยอะนะพี่ดู ใช่ไหม
อันอันนี้น้อยต้องไปเจอตรงนู้นเยอะกว่า
โอ้อันนี้น้อย อืมอืมอืม
นะถ้าพันพันเจ็ดนะอีกคันนึงนั่นนั่นนั่น
อ่า
วนอยู่นั่นนั่น
ครับ อ่า คันนู้นพรวนอืมอืม
ไอ้คันสีส้มอ่ะ นั่นแหละ
แล้วทำไมคันนี้ไม่มีถังน้ำข้างบนนะ
แม่
เนี่ยคันเนี้ยเป็นหลังคา
ไอ้นี่มันไม่ได้ปลูกครับ
อ๋อ เรา
แต่ถ้าไอ้พวกมึงจะปลูก
เราไถบุกเบิกอย่างเดียว
แต่ส่วนมากผมมันไม่ได้ขับอย่างนี้เราผมไปทุกรถ
อ๋อ
ผมขับสารพัดรถเลย
แล้วนี่นอนไหนกันนะ อ๋อ มาตั้งแคมป์เลย
ไอ้เป็นไล่ของเขาเลย
อ๋อ เป็นไร่เขา ครับครับ อ่า โอเคทำงาน ครับผม
เลิกแล้วห้าโมง
อ๋อ เลิกแล้ว
เลิกแล้วเลิกแล้วอะไรแบบ
อ๋อห้าโมงเย็นแล้ว
ครับ
รับเงินกลับบ้าน <laughs> นิวแลนด์นี่เป็นไงบ้างแรงวะ แรงอยู่แล้วเนาะ
แรงแรง
ตอนนี้ร้อยกว่าแรงวะ ที เอส หนึ่งสองศูนย์เนี่ย น่าจะ
ไม่เป็นไรก็มีนะมีมาถ้าทำไอ้เรื่องห้างอยู่ห้องผมฟอร์ด
อืม
บริษัทฟอร์ดมา
น่าจะตัวร้อยแรงอยู่นะ โอ้ยดูถ่วงหน้าครับ นี่ ขับรถใหญ่ดีไม่เหนื่อย
อันนี้ที่แรกครับตู้แอร์
เออ
เคร้อยสาม
อืม
พอดีอ่าพอดีรออะไรรถก็พอดีมาขับแทนคันนี้อยู่
ถ้าได้ อ๋อถ้าได้ตู้แอร์แจ่มเลยนะ สุดยอดไม่เหนื่อยเลย เออ ตอนนี้ก็จะเลิกงานกันแล้วเนาะคันนู้นครับ เจ็ด อ่าส่วนคันสีส้มคูโบต้านะครับนู้น ก็ไถผ่านเจ็ดควรอยู่เนาะ อ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ครับพามาชมบรรยากาศ ยามเย็นนะครับของจังหวัดราชบุรีเนาะตรงนี้นะครับอ่ะโอเคพี่ไปก่อน ครับขอบคุณมาก
เลิกแล้วกลับแล้วได้เวลาแล้ว
ครับผม นี่ครับเดี๋ยวถ้าคุณถ่ายอยู่ข้างถนนอาจจะเจอผมเข้าก็ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ